สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube NAME FRAME กันนะคะ วันนี้นะคะเฟรมจะมารีวิวซีรีส์จีนเรื่องใหม่จากทาง iQIYI นะคะ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า My Journey to You เหนือเมฆาชะตาลิขิตช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเฟรมดูซีรีส์จีนย้อนยุคแนวตลกใสๆมาตลอดนะคะ คือห่างหายจากแบบว่าซีรีส์แนวเข้มข้นไปนานเลย แต่ครั้งนี้คือได้เห็นตัวอย่างแล้วน่าสนใจมาก คือมันแบบว่าดูมันพระเอกนางเอกเนี่ยน่าสนใจสุดๆ แล้วพอได้ดูก็ว้าวุ่นเลยไงคือแบบเฮ้ยทุกคนมันสนุกมาก ดังนั้นเราจะมารีวิวเมาส์มอยซีรีส์เรื่องนี้ให้ฟังกันนะคะ ไม่รอช้าเราไปฟังรีวิวเรื่องนี้กันเลยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าแฟนตาซีแล้วก็กำลังภายใน นักแสดงนำของเรื่องคืออีซูซินแล้วก็จางหลินเหอฮะ เรื่องราวของเรื่องนี้นะคะนางเอกชื่อว่าอินเหวยซานเป็นนักฆ่าหญิงระดับซือที่ต่ำที่สุดของอู่เฟิง อู่เฟิงเนี่ยเป็นมหาอำนาจในยุทธภพรวบรวมนักฆ่ามากว่าหลายสิบปี ไม่มีใครสามารถต่อต้านได้หลายสำนักเนี่ยยอมสวามิภักดิ์ให้กับอู่เฟิง แต่จะมีอยู่ตระกูลหนึ่งที่ไม่ยอมเข้าร่วมนั่นก็คือตระกูลกง ตระกูลกงนั้นจะอาศัยอยู่ในหุบเขาลึกนะคะ เป็นสถานที่ปิดคนนอกเนี่ยไม่สามารถเข้าออกกันได้ง่าย ๆ มีการเฝ้าเวรยามกันอย่างเข้มงวด คือเรียกได้ว่าตระกูลกงเนี่ยเป็นตระกูลเดียวนะคะ ที่ไม่ถูกควบคุมตามกฎของยุทธภพ อีกทั้งก็มองว่าอู่เฟิงเนี่ยเป็นศัตรูคู่อาฆาต ทีนี้ทางอู่เฟิงเนี่ยได้มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ที่เป็น feel เหมือนกับว่าหัวหน้าของนางเอกคอยฝึกนางเอกเนี่ยให้เป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยม เขาคนนี้ได้บอกภารกิจที่นางเอกเนี่ยต้องทำนั่นก็คือการแฝงตัวไปเป็นเจ้าสาวแล้วแต่งงานกับประมุขน้อยเพื่อเข้าไปในตระกูลกง ซึ่งงานนี้นี่แหละเหมาะเจาะที่สุดในการที่จะแฝงตัวเข้าไป โดยทางอู่เฟิงเนี่ยได้บอกกับนางเอกนะคะว่าถ้านางเอกทำภารกิจนี้สำเร็จเนี่ยนางเอกนะคะจะสามารถเป็นอิสระแล้วก็ออกจากอู่เฟิงได้ แต่ว่าถ้านางเอกทำภารกิจล้มเหลวนะคะนางเอกเนี่ยจะต้องถูกฆ่าตายพอนางเอกได้รับภารกิจมาเนี่ยก็ต้องมีการฝึกมารยาทกิริยาท่าทางการเดินต่างๆ อย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อที่จะเนียนเป็นคุณหนูนะคะทุกคนเนื่องจากว่างานนี้เนี่ยสำคัญมากๆ มาทางฝั่งของพระเอกนะคะ พระเอกชื่อว่ากงจื่อวี่เป็นคุณชายน้อยของตระกูลกง ที่หน้าตาดีจิตใจอ่อนโยนเก่งวรยุทธ์ร่างกายเนี่ยกำยำแข็งแรงนะคะพระเอกนั้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำตามใจตัวเองอย่างมากนะคะทะเลถลายวันๆเนี่ยเอาแต่ไปหอนางโลมดื่มเหล้าฟังดนตรีไม่สนใจเรื่องของตระกูลสักเท่าไหร่ทำให้พ่อไม่พอใจในตัวพระเอกอย่างมาก พอเจอหน้ากันทีไรนะคะ ก็ต้องมีปากเสียงตลอด แต่ก็ยังโชคดีที่พ่อของพระเอกเนี่ยมีลูกชายคนโตที่เป็นประมุขเล็กสามารถพึ่งพาได้ทางพระเอกแล้วก็พี่ชายเนี่ยก็คือสนิทสนมรักใคร่กันดี ทีนี้พอใกล้วันแต่งงานเนี่ยก็ได้มีข่าวหลุดมาว่าจะมีนักฆ่าจากทางอู่เฟิงนะคะ แฝงตัวเข้ามาในกลุ่มเจ้าสาว ทางตระกูลกงก็วุ่นเลยนะคะ คิดแผนที่จะรับมือต่างๆ ต้องเล่าก่อนว่าข่าวหลุดเนี่ยจริง ๆ แล้วนะคะ เป็นแผนของทางอู่เฟิงที่ปล่อยออกมา คือหัวหน้าของนางเอกเนี่ยตอนที่ได้ทราบเรื่องแผนการนี้เนี่ยก็คือตกใจอย่างมาก เพราะว่าเหนือหัวหน้านางเอกเนี่ยยังมีบอสใหญ่อยู่อีกหนึ่งคนที่เราเนี่ยจะไม่เห็นหน้า ซึ่งบอสใหญ่สุดเนี่ยก็ได้มีการสั่งผู้ชายอีกคนหนึ่งนะคะที่เป็น feel แบบว่าระดับเท่ากันกับหัวหน้าของนางเอกให้ส่งนักฆ่าผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มเจ้าสาวนี้ด้วย แล้วการกระจายข่าวนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะดูประสิทธิภาพของนักฆ่าจากทางอู่เฟิงทั้งสองคนนะคะว่าใครสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นี้ได้ โดยเรื่องการปล่อยข่าวหลุดนี้เนี่ยนางเอกก็ไม่รู้เรื่องด้วยนะ กลับมาที่ทางฝั่งของตระกูลกงนะคะพอทราบเรื่องก็ได้บอกว่าเมื่อเจ้าสาวทุกคนมาถึงเนี่ยให้ฆ่าทุกคนทิ้งให้หมด พอพระเอกได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยอย่างมาก รู้สึกว่าทำไมคนบริสุทธิ์เนี่ยจะต้องมาตายเพราะนักฆ่าคนคนเดียว แต่ก็ไม่มีใครสามารถขัดคำสั่งของพ่อที่เป็นประมุขใหญ่ได้ ใจพระเอกก็ร้อนรนอย่างมากนะคะ พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหยุดเหตุการณ์นี้ไว้ แล้วพอถึงวันที่เจ้าสาวจากหลายตระกูลมาที่ตระกูลกงนะคะ พอเรือเทียบท่าเนี่ยก็ได้มีทหารนับสิบนะคะ วิ่งเข้ามาล้อมเจ้าสาวไว้ แล้วก็จ่อธนูไปที่เจ้าสาวทุกคนนางเอกเนี่ยตกใจอย่างมากนะคะพอคิดไม่ถึงว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยเกิดขึ้น สุดท้ายทหารก็ยิงธนูใส่เจ้าสาวทุกคนแล้วภาพเนี่ยก็ตัดไปนะคะนางเอกตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าตัวเองนั้นเนี่ยอยู่ในคุกคือจริง ๆ แล้วเนี่ยที่ถูกยิงอ่ะทุกคนคือถูกธนูยิงบริเวณลมปราณนะคะ ให้สลบไปชั่วขณะถึงตอนนี้นะคะนางเอกก็คือพยายามเก็บอาการทุกอย่างไม่แสดงออกไปว่าแบบว่าเฮ้ยฉันคือนักฆ่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนทางพระเอกที่ร้อนรนเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าเจ้าสาวเนี่ยถูกจับตัวอยู่ ตัวเองก็ได้หาทางช่วยเหล่าเจ้าสาวนี้ออกจากคุก ซึ่งระหว่างทางที่หลบหนีเนี่ยนางเอกก็ได้แตกแถวนะคะ ออกนอกเส้นทาง แต่พระเอกก็จับไว้ได้ทัน ส่วนตัวพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้คิดเยอะนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้สงสัยในพฤติกรรมของนางเอกตรงนี้สักเท่าไหร่ พอมีทหารมาเนี่ยพระเอกก็รีบออกตัวปกป้องนางเอก แต่เดี๋ยวกลายเป็นว่าระหว่างทางที่กำลังหลบหนีเนี่ยก็ได้เกิดเรื่องขึ้น คือมีนักฆ่าจากอู่เฟิงเนี่ยแสดงตัวออกมาแล้วจะฆ่าพระเอก แต่ก็ทำไม่สำเร็จนางเอกเลยรอดจากการถูกตามหาว่าใครคือนักฆ่า เรื่องเนี่ยมันยังไม่จบเท่านี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าพ่อพระเอกแล้วก็พี่ชายพระเอกเนี่ยถูกศัตรูฆ่าตายนะคะ ทุกคนซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทันหันมากจริง ๆ พระเอกไม่ทันได้เตรียมใจนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นประมุขทันที โดยที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความพร้อมอะไรเลย อันนี้ก็ต้องตามไปดูกันต่อนะคะ ว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่พระเอกเนี่ยได้กลายมาเป็นประมุขการตายของพ่อและก็พี่ชายพระเอกเนี่ยยังคงเป็นปริศนาที่พระเอกเนี่ยต้องตามสืบหาความจริงนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนนางเอกนั้นเนี่ยต้องทำยังไงต่อไปภารกิจของนางเอกนะคะ ในการที่แฝงตัวเข้ามาในตระกูลกงเนี่ยจะดำเนินไปแบบไหนอันนี้ก็คือไปดูกันเองฮะทุกคนซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นซีรีส์ที่แบบว่าสนุกมาก เข้มข้นตั้งแต่ EP 1 บอกเลยว่าเฟรมไม่ได้ดูซีรีส์จีนที่เนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินไว detail อัดแน่นตั้งแต่ EP 1 แบบเนี้ยนานมากๆ ติดงอมแงมของจริง ดูแล้วมัน feel ว่าอยากจะรู้ต่อไปว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วในประเภทซีรีส์คือเขาบอกว่าโรแมนติกอะทุกคนตอนนี้คือ feel ว่าเฮ้ยฉันยังแบบยังไม่เห็นความโรแมนติกตรงนี้เขาจะคลั่งรักไหมแล้วแบบเฮ้ยมันจะคลั่งรักยังไงคือเอาดีๆมองภาพไม่ออกเลยนะคะทุกคนเพราะว่าทั้งตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยคือต่างฝ่ายต่างมีความแบบว่าตึงๆอะทุกคนคือมันก็จะมีความแบบละมุนน้อยๆแต่มันก็มีความระวังตัวกันสุดๆต่างฝ่ายต่างยังไม่ได้ไว้วางใจกัน 100% แต่เอาดีๆนะก็คือว่านางเอกเนี่ยก็เห็นแหละว่าพระเอกอะเป็นผู้ชายที่แบบจิตใจดีอะคือมีความแบบบริสุทธิ์ตรงนี้เฮ้ยผู้ชายอ่อนโยนเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเข้าใจป้านางเอกก็แบบว่าเห็นแต่ตัวเองก็เก็บอาการลึกๆไว้ อันนี้ก็คือรอดูมากรอวันที่เขาแบบจะรักกันอะอยากเห็น moment น่ารักคิดว่าคือถ้ารักกันแล้วเนี่ยจะต้องมีเฮ้ยอะไรที่มันแบบว่าเฮ้ยเขินอะเธอเข้าใจปะคือตัวนางเอกซูซินเนี่ยทุกคนคือเฟรมอะไม่ได้ติดตามผลงานเขานะคะแต่ว่าจะเห็นว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆที่เขารับเล่นเนี่ยจะเป็นซีรีส์แนวน่ารักสดใสจะมีเสียงแล้วก็มี energy ที่แบบใส่ลุงอะไรอย่างนี้คือเสียงเขาจะน่ารักมากแต่ว่าพอมาเรื่องนี้ character บทบาทเนี่ยพลิกเปลี่ยนเลยน้ำเสียงจะมีความแบบว่านิ่งเย็นชาคือแบบว่าไม่ค่อยเห็นเลยอะนิ่งมากแบบดูโตอะทุกคนแล้วฉากแอคชั่นอย่างนี้เลยคือเขาแบบว่าแสดงดีมากลวดลายท่าทางการเตะอะไรอย่างเงี้ยสวยงามเก่งมากแล้วพระเอกเรื่องนี้นะคะเฮ้ยแกเห็นแล้วก็คือสะดุดเลยเพราะว่าหล่อนะคะดูแบบว่าผิวขาวดุจดังหิมะตัวสูงแล้วก็แบบ feel ว่าอะไรเบ้าหน้าเนี่ยลงตัวสุดๆยิ่งตอนมาเป็นประมุขนะคะทุกคนจะดูมีความว่าเฮ้ยเขาดูพึ่งพาอาศัยได้เขาดูเป็นผู้นำของตระกูลแล้วทุกคนแล้วก็จะดูมีความเอาการเอางานมากยิ่งขึ้นแล้วเราก็จะเห็นเสน่ห์ของเขาตรงนี้และจะบอกเลยว่าการถ่ายภาพมุมกล้องของเรื่องนี้เขาถ่ายออกมาได้สวยมากนะทุกคนช่วงการต่อสู้ศิลปะการต่อสู้ต่างๆอะท่าทางอย่างเงี้ยก็คือดีไซน์ท่าทางมาสละสลวยอะดูพริ้วสวยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วแบบองศามุมอะมันเป็น feel แบบ detail อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะมี detail เยอะมากในแต่ละตอนนะคะเป็น feel ว่าเราต้องตั้งใจดูกันนิดนึงต้องเป็นความว่าเฮ้ยตั้งใจอ่านซับอะเนาะทุกคนคือเราอ่านซับแล้วเราก็ต้องแบบว่ากดหยุดบ้างเพื่อที่จะแบบว่าทำความเข้าใจกับประโยคที่เขาพูดว่าเฮ้ยเขาพูดถึงใครเขามีแผนอะไรยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งดูเร็วๆแล้วจะแบบว่าเฮ้ยอันนี้แผนอะไรอะยังไงนะแอบต้องใช้แบบว่าความคิดวิเคราะห์กันนิดนึงนะคะเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันซับซ้อนกรุบทางนี้ทางนั้นคือจะบอกว่ามันจริงๆทุกคนแล้วจะเมาส์อันนี้ค่ะทุกคนคือมันมีนักฆ่าอีกคนนึงนอกจากนางเอกเอาอย่างนี้คือจริงๆแล้วว่ามันมีนักฆ่าจากอู่เฟิงเนี่ยทั้งหมด3คนนะคะทุกคนซึ่งคนที่ถูกจับตัวไปอะเป็นตัวหลอกเป็นตัวที่ทำให้ทางตระกูลกงเนี่ยนิ่งนอนใจไปแล้วว่าเฮ้ยเราจับนักฆ่าได้แล้วแต่ว่าจริงๆอะยังเหลือนักฆ่าจากอู่เฟิงเนี่ยอีก2คนซึ่งคนนี้แหละตัวจี๊ดกว่าคือนางอะอยู่ระดับเหมยซึ่งเป็นระดับที่สูงกว่านางเอกอะ1ขั้นแล้วเธอคนนี้เป็นผู้หญิงที่แบบหน้าตาสวย น่ารักดูมีความแบบว่าตะมุตะมิภายนอกเนี่ยใส่ซื่อดูแบบไม่มีพิษมีภัย แต่จริงๆแล้วค่ะ นางร้ายมากทุกคนคือดูแล้วเราชอบนะ คือนางมีจริตออซอจริตออซอเธอเข้าใจคำนี้มาการพูดการจาก็คือจะมีความแบบว่าอ้อยๆอิงอิงดูแบบว่าเฮ้ยเธออะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกอย่างอะนางเป็นเล่ห์เป็นเหลี่ยมหมดเลย เรียกว่าเหลี่ยมจัดนะคะ แผนการเยอะเป็นคนที่น่าจับตามองมากเรียกได้ว่าเราไว้ใจเธอคนนี้ไม่ได้จริง ๆ ก็คือเอาดีๆป้ายังไม่แน่ใจว่าอีกไม่นาน กลายเป็นเพื่อนสนิท best friend กับนางเอกนะ อันนี้ต้องไปดูอะทุกคนเนาะก็ถือว่าตอนนี้นางคนนี้คือคู่แข่งสุดโหดของนางเอกนะคะอีกตัวละครหนึ่งคือจริงๆอะตัวละครนี้ออกมาน้อยนั่นก็คือพี่สาวของพระเอก คือพี่สาวของพระเอกอะออกมาน้อยนะ แต่ออกมาทีแล้วแบบตลกตลกแบบว่าต้องขำออกมาเลย คือพี่สาวพระเอกอะจะมีความแบบว่าจริตจะก้านชอบจีบผู้ชายมีความแบบว่าเขินๆอะไรอย่างเงี้ยและที่ปังก็คือผู้ชายในเรื่องนี้เนี่ยหน้าตาดีเยอะมาก เรียกได้ว่าเกือบทุกคนคือออกมาแต่ละคนเนี่ยจะมีความว่าสะดุดดูแล้วจะแบบว่าอุ๊ยหน้าตาดีนะไม่ใช่เล่นๆนะคะ คือหนึ่งในนั้นก็คือองครักษ์ของพระเอกคนเนี้ยจะเป็น feel แบบไงนิ่งๆหน่อย แต่ว่าการต่อสู้เป็นเลิศนะคะ สามารถปกป้องพระเอกได้เพราะว่าวรยุทธ์การใช้ดาบเนี่ยเก่งสุดๆ แล้วคนคนนี้แหละคือพี่สาวของพระเอกชอบมากเป็น feel ว่าตัวเองอะอยากจะตามจีบเขาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วมันจะจี้ๆนะคะนั่นแหละทุกคนที่เราเนี่ยจะต้องไปลุ้นอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ก็คือตอนจบของเรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไงจะจบด้วยดีไหมขอว่าอย่าจบแบบตับพัง เอาเป็นว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลย สนุกน่าติดตามเรื่องราวเข้มข้นอันนี้คือ confirm เลยนะคะ แล้วซีรีส์เนี่ยก็คือมีทั้งหมด 24 EP เท่านั้นนะคะ ทุกคนเป็น feel ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินไวสุดๆ ค่อยๆมาทีละตอนนะคะ เป็น feel ว่าไงเราเนี่ยไม่ต้องไปเฮ้ยรีบแข่งดูอะไรอย่างนี้ ใครที่อยากดูเนี่ยก็สามารถรับชมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน iQIYI ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคน nameframechannel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างตรงนี้นะคะทุกคนแล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ nameframe ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย